สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ฉันไปบ้านเพื่อนเพื่อฉลองวันเกิดของเธอนะคะ บรรยากาศนะคะดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนนะคะ มาเต้นรำแล้วก็เล่นสนุกมากกันนะคะโดยเฉพาะเค้กวันเกิดนะคะ มันอร่อยมากจริงๆเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ ฉันจะไปใช้ศิลปะพิกเซลเพื่อแบ่งปันเค้กนะคะกับทุกคนเลยค่ะ ไม่ต้องพูดเรื่องหลายสาระนะคะ มาสร้างดีกว่านะคะ เริ่มสร้างกันเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆชอบไหมคะ ถ้าชอบนะคะก็ติดตามด้วยนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย